เธอเดี๋ยววันนี้ขอไปตกปลาหน่อยเอาเสื้อมาหน่อยดิ โอเคใส่เสื้อแป๊บ เอา แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย มา โหแดดร้อนอย่างงี้เอาแว่นตามาดิ อ้าวเราแว่นตามาเนี่ยแล้วมือเนี่ยมือมันร้อน อ่ะแล้วแต่งตัวเรียบร้อยแล้วแล้วจะตกปลายังไงไม่มีคันจะลอกนะฮะเอามา ให้มันว่องว่องไหวไหวดิไหวนะอ่ะแล้วมีครบแล้วเหยื่อแล้วไม่ได้ดังใจสักที สักทีดีวะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปตกปลาเดี๋ยวเรามา โอ้ย ตกปลาก็ไม่ได้ปลาร้อนก็ร้อนอุ้ยลมเสียอีกแล้วมานี่ เก็บให้เข้าที่เข้าทางไปเก็บเลยนะ ร้อนร้อนนี่เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน อย่างนี้ ได้ เฮ้ย หิวน้ำหิวน้ำโอ้โหให้ไวดิให้ไว อ่ะแกะยังแกะยัง แกะยังไม่แกะเลยดู
เป็นอะไรเนี่ยฝันอะไรเนี่ยให้ซักผ้า โอ้โหมันกี่โมงกี่ยามแล้วแดดจะหมดอยู่แล้ว งี่เง่านะเราในช่วงนี้เนี่ยเพ้อฝันบ่อยนะเนี่ย